สวัสดีครับ วันนี้พี่ป๊อปเอาข้อสอบ O-NET ของม.6 นะครับมาสอนให้กับเด็กๆม.ปลายกันดีกว่านะครับ ข้อนี้ว่าด้วยเรื่องของวิธีการเรียงสับเปลี่ยนและความน่าจะเป็นนะครับเขาบอกว่าครอบครัวหนึ่งนะครับมีพี่น้อง 6 คน เป็นชาย 2 หญิง 4 ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เด็กๆ ครอบครัวมีพี่น้อง 6 คน แทบจะสาบสูญไปแล้ว เพราะว่าเด็กเจเนอเรชันใหม่ไม่มีแล้วครับ 6 คนในบ้านนะครับเขาบอกว่าจำนวนวิธีที่จะจัดให้คนทั้ง 6 คนยืนเรียงกันเพื่อถ่ายรูป จัดให้คนทั้ง 6 คนยืนเรียงกันเพื่อถ่ายรูป พี่ป๊อปต้องบอกว่าจากประโยคนี้มันมีสิ่งที่เด็กๆจะต้องวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ ฟังพี่ป๊อปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่เรียนกับพี่ป๊อปหนูอ่านประโยคที่มีเส้นไฮไลท์สีเขียวเนี่ยหนูต้องวิเคราะห์ว่ามันมีคำดังนี้หรือเปล่า คำแรกที่หนูต้องสังเกตคือนี่ครับ จัดคนทั้ง 6 คน คือมาหมด นะครับ มาเรียงกันหมดเลย 6 คน นี่คือสิ่งแรกที่หนูต้องให้ความสนใจว่ามา 6 คนหรือเปล่า เพราะถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันมีการมายืนเรียงกันแค่ 3 คน 4 คน 2 คน มันจะใช้ไม่เหมือนกัน แต่ข้อนี้เป็นการมาเรียงกัน 6 คน โอเค ไม่มีอะไรนะครับ สิ่งแรกที่หนูต้อง concern หรือว่าคิดคือยืน 6 คนหรือเปล่า นะครับ ยืน 6 คนหรือไม่ อ่ะต่อไปอีกประโยคนึงที่หนูต้องรู้ก็คือ แล้วมายืนเรียงกันแบบไหน อย่างประโยคนี้เขาบอกว่ามายืนเรียงกันเพื่อถ่ายรูป มันจะตีความได้ว่าข้อนี้เป็นการยืนเรียงกันเป็นเส้นตรง ยืนเรียงกันถ่ายรูปเป็นเส้นตรงปกติ เพราะว่าเขาไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ คือถ้าเขาพูดเพิ่มว่าเฮ้ยมายืนเรียงกันถ่ายรูปเป็นวงกลมนะนู่นนี่นั่นแล้วเซลฟี่จากตรงกลางเหมือนเด็กๆรุ่นใหม่ที่แบบยืนกันเป็นวงกลมเอาเท้ามาโชว์แล้วก็ถ่ายรูปจากข้างบนลง Instagram อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นข้อสอบยุคใหม่นะเวอร์ไปนะครับแต่ข้อนี้ยืนเรียงกันถ่ายรูปอ่ะยืนเรียงกันเป็นเส้นตรงหรือวงกลม นะครับยืนเป็นเส้นตรงหรือเปล่านี่พี่ป๊อปดันพูดไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนออกข้อสอบปีนี้ดันมาได้ยินอุ๊ยเขาเอาไปเป็นแนวคิดเลยนะออกข้อสอบเขาบอกว่าข้อสอบยุคใหม่จะพยายามออกให้มันแบบ apply กับชีวิตจริงเพราะฉะนั้นไปลองคิดดูนะครับยืนและยกเท้านะครับรองเท้าแตะแล้วก็ถ่ายรูปลองดูซิว่าสลับกันได้กี่วิธีนะครับข้อนี้โจทย์มีเงื่อนไขต่อบอกว่าชาย2คนต้องยืนอยู่ริมสองข้างเสมอ ชาย2คนต้องยืนอยู่ริมสองข้างเสมอ นี่ผู้ชายเป็นคน protect ผู้หญิงนะครับ คอยแบบเคียงข้างผู้หญิงนะโจทย์ข้อนี้ก็คือประมาณว่าผู้ชาย2คนต้องยืนขนาบข้างและผู้หญิง4คนก็ต้องยืนอยู่ข้างในข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างง่ายแล้วก็ข้อนี้พี่ป๊อปสอนสำหรับม.ปลายเพราะฉะนั้นการพูดก็จะ ไม่ได้ลงละเอียดยิบมากขอโทษพูดผิดนะครับไม่ได้ลงละเอียดยิบมากนะครับพี่ป๊อปเริ่มจากตัวปัญหาก่อนก็คือผู้ชาย2คนต้องยืนอยู่ริม2ข้างเพราะฉะนั้นพี่ป๊อปขอเป็นชาย2คนยืนอยู่ริม2ข้างแน่นอนครับ2ที่นี้สามารถสลับได้2แฟกนะครับ2แฟกหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะ2แฟกคืออะไรก็2แฟกคือ2คูณ1นะครับ2คูณ1ทำไมก็ตรงที่นั่งตรงเนี้ย มีผู้ชายอยู่2คน ที่นั่งแรกก็2วิธี พอไปแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เหลือ1วิธีก็เป็น2คูณ1จะได้2แฟกส่วนผู้หญิง4คนนะครับยืนอยู่ตรงกลางก็4ที่4คนก็4แฟกปกติ นะครับคำตอบข้อนี้ง่ายโคตรๆก็คือจำนวนวิธี2แฟกคูณ4แฟก2แฟกได้2คูณ1 4แฟกคือ4 3 2 1นะครับข้อสอบต้องให้คิดเลขนิดนึงตัวนี้ได้2ตัวนี้ได้12 12 2 24 24คูณ2ก็48วิธี นะครับก็ไม่มีอะไรนะเอาเป็นว่าเด็กๆที่เป็นเด็กม.5 ม.6 ควรจะทำโจทย์ข้อนี้เป็นอย่างยิ่งยวดนะครับก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าข้อสังเกตที่พี่ป๊อปอยากให้หนูสังเกตไว้ก็คือยืนทั้งหมดหรือเปล่ายืนเป็นเส้นตรงหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะครับโอเคงั้นก็ฝากข้อง่ายๆไว้ข้อหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ